PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเบื้องหลังความสำเร็จของบริษัทชั้นนำ 4 แห่ง ในวงการชีววิทยาสังเคราะห์นะคะ
ครับผม
ก็คือ Ginkgo Bioworks Impossible Foods Moderna แล้วก็ Amyris ค่ะ เราจะมาดูกันว่า พวกเขาเปลี่ยนวิทยาศาสตร์ที่มันซับซ้อนๆให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จในตลาดจริงได้ยังไง
ครับ เหมือนเป็นการเอาหลักการที่เราเคยคุยกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ เครื่องมือ การขยายขนาด หรือว่า GMP เนี่ย มาดูในตัวอย่างจริงกันเลย
ใช่ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจเรื่องกลยุทธ์ เทคโนโลยี แล้วก็ความท้าทายที่แต่ละบริษัทเจอ
ครับผม เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าวิทยาศาสตร์ชีวภาพเนี่ย มันเอามาใช้ในธุรกิจจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มที่ Ginkgo Bioworks ก่อนเลยนะคะ บริษัทนี้เขาไม่เหมือนใครนะ คือไม่ได้ขายผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป
ใช่ครับ เขาเรียกตัวเองว่าเป็นโรงหล่อสิ่งมีชีวิต หรือ The Organism Company
โรงหล่อสิ่งมีชีวิต
ครับ คือให้บริการออกแบบแล้วก็สร้างจุลินทรีย์ตามที่ลูกค้าต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมน้ำหอม อาหาร หรือการเกษตร
อ๋อ ค่ะ แล้วปัญหาที่เขาเข้ามาแก้คืออะไรคะ
ก็คือกระบวนการ R&D ทางชีววิทยาแบบเดิมๆอะครับ มันค่อนข้างช้า ใช้เงินเยอะ แล้วก็คาดเดาผลได้ยาก
ค่ะ
กิงโก้เขาก็พยายามจะเปลี่ยนตรงนี้ ให้มันเป็นกระบวนการทางวิศวกรรมมากขึ้น เร็วขึ้น เป็นระบบขึ้น
ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า The Foundry ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ The Foundry เนี่ยคือหัวใจเลย เป็นแพลตฟอร์มอัตโนมัติ ใช้หุ่นยนต์ ใช้ AI เข้ามาช่วยเร่งวงจรที่เรียกว่า Design Build Test Learn หรือ DBTL
ค่ะ DBTL
ครับทำให้ทดสอบดีไซน์ทางพันธุกรรมได้เป็นพันๆแบบพร้อม ๆ กันเลย แทนที่จะทำทีละอย่างเหมือนเมื่อก่อน
โห เหมือนมีกองทัพนักวิจัยหุ่นยนต์ทำงานให้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ความท้าทายก็มีนะครับ คือการจัดการโปรเจกต์ลูกค้าที่มันหลากหลายมากๆ พร้อมกันเนี่ย ก็เรื่องหนึ่ง
อืม
แล้วก็เรื่องการ scale up หรือขยายขนาดจาก lab ไปสู่ถังหมักใหญ่ๆ อันนี้เขาต้องทำงานร่วมกับลูกค้า ซึ่งถ้าลูกค้าทำไม่สำเร็จ โปรเจกต์ก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ไหนจะความซับซ้อนของชีววิทยาเองอีกนะคะ
ใช่ครับ อันนั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเลย
ทีนี้จากโมเดลบริการของ Ginkgo เราลองมาดูบริษัทที่สร้างผลิตภัณฑ์จับต้องได้บ้าง อย่าง Impossible Foods ที่เขาพยายามแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยเนื้อจากพืช
ครับ Impossible Foods นี่เป้าหมายชัดเจนมาก คือสร้างเนื้อจากพืชที่อร่อยเหมือนเนื้อจริง ๆ ให้ได้
ค่ะ เพราะเมื่อก่อนเบอร์เกอร์จากพืชมันอาจจะยังแบบว่า ไม่ค่อยเหมือนเนื้อเท่าไหร่ ขาดรสสัมผัส ขาดความชุ่มฉ่ำ
ใช่ครับ ทีมวิจัยเขาก็ไปค้นพบว่าฮีม ซึ่งเป็นโมเลกุลที่มีธาตุเหล็กเนี่ย คือกุญแจสำคัญเลย
อ๋อ ฮีมตัวนี้นี่เอง
ครับ ที่ทำให้เกิดรสชาติ กลิ่น แล้วก็ประสบการณ์เหมือนทานเนื้อสัตว์จริง ๆ คือการค้นพบว่าโมเลกุลเดียวนี่แหละคือตัวเปลี่ยนเกมเลย
แล้วเขาผลิตฮีมนี้ยังไงคะ ไม่ได้เอามาจากสัตว์ใช่ไหมคะ
มาเมตาบอลิซึมไปดัดแปลงยีสต์ชนิดหนึ่งชื่อ Pichia pastoris
อ๋อ ยีสต์
ครับ ยีสต์ตัวนี้เก่งเรื่องการผลิตโปรตีน และก็ได้รับการยอมรับว่าปลอดภัยหรือ GRAS อยู่แล้ว เขาดัดแปลงให้มันผลิต soy leghemoglobin หรือฮีมแบบที่เจอในถั่วเหลืองในถังหมักขนาดใหญ่เลย
โห ก็คือสร้างโรงงานผลิตฮีมในระดับจุลินทรีย์เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ความท้าทายก็ตามมาเพียบเลย ทั้งเรื่องการผลิตระดับอาหารที่ต้องผ่านมาตรฐาน Food Grade GMP
ค่ะ GMP นี่สำคัญมาก
ครับ แล้วก็เรื่องการสื่อสารกับผู้บริโภคเกี่ยวกับคำว่า GMO หรือการดัดแปลงพันธุกรรม
ประเด็นนี้ก็ใหญ่อยู่ค่ะ
ใช่ครับ รวมถึงต้องไปขอการรับรองความปลอดภัยจาก FDA สำหรับฮีมที่ผลิตด้วยวิธีนี้ด้วย
มาต่อกันที่บริษัทที่ช่วงโควิดนี่ดังมากเลยโมเดอร์นาค่ะ พัฒนาวัคซีนได้เร็วมาก
ครับ โมเดอร์นานี่คือตัวอย่างของการแก้ปัญหาเรื่องความเร็วในการพัฒนาวัคซีนแบบเดิมๆ ที่มันอาจจะไม่ทันการกับโรคระบาดใหม่
ๆ เขาใช้เทคโนโลยี mRNA ใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ หัวใจหลักคือ mRNA หรือ messenger RNA เนี่ยแหละครับ มันทำหน้าที่เหมือนพิมพ์เขียวชั่วคราว
พิมพ์เขียวชั่วคราว
ครับ ส่งคำสั่งให้เซลล์ในร่างกายเราสร้างโปรตีนของเชื้อโรคขึ้นมาเอง อย่างเช่น โปรตีนหนามของไวรัสโคโรนา
อ๋อ พอสร้างโปรตีนนั้น ภูมิคุ้มกันเราก็รู้จักแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือ
ถูกต้องครับ จุดแข็งที่สุดเลยคือความเร็ว เพราะการออกแบบการสังเคราะห์ mRNA เนี่ยทำในแลบได้เลย ไม่ต้องไปเพาะเลี้ยงเซลล์อะไรมากมาย ย่นเวลาไปได้เยอะมาก
ค่ะ เร็วมากจริง
มันแสดงให้เห็นว่า mRNA เนี่ยเป็นเหมือนแพลตฟอร์ม ที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนเพื่อรับมือโรคใหม่ๆ ได้เร็วมาก
ๆ แต่เหมือนเคยได้ยินว่า mRNA มันค่อนข้างเปราะบางไม่ค่อยเสถียรหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือความท้าทายใหญ่เลย แต่โมเดอร์นาเขาก็แก้ปัญหานี้ได้ด้วยการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า lipid nanoparticles หรือ LNPs
LNPs
ครับ เป็นอนุภาคไขมันจิ๋วๆ ที่เอาไว้ห่อหุ้ม ปกป้อง mRNA แล้วก็ช่วยพามันเข้าเซลล์ด้วย
อ๋อ เหมือนเป็นกรอบป้องกัน
ครับผม แล้วความท้าทายอีกอย่างก็คือ การผลิต LNPs ที่มีคุณภาพสม่ำเสมอ ในปริมาณมหาศาลมาก ๆ ภายใต้มาตรฐาน GMP สำหรับยาฉีดที่เข้มงวดสุด
ค่ะ นึกภาพตามแล้วคงไม่ง่ายเลยนะคะ โดยเฉพาะตอนที่ต้องการวัคซีนเร่งด่วนมาก
ๆ ใช่ครับ การขยายกำลังการผลิตให้ได้เร็วขนาดนั้น ภายใต้แรงกดดันมหาศาล ถือเป็นความสำเร็จทางวิศวกรรมการผลิตที่น่าทึ่งมากครับ
ๆ แล้วบริษัทสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้เอมิริสค่ะ เริ่มจากเชื้อเพลิงชีวภาพ แต่ปรับตัวมาเน้นส่วนผสมมูลค่าสูงอย่าง squalene แทน
ครับ เอมิริสนี่ก็น่าสนใจมาก คือเขา pivot หรือเปลี่ยนทิศทางธุรกิจครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่เน้นพลังงาน ก็หันมาจับตลาดสุขภาพและความงามแทน โดยเฉพาะสควาเลน
ทำไมต้องเป็นสควาเลนเหรอคะ
คือแต่เดิมเนี่ยสควาเลนดีๆ มักจะมาจากน้ำมันตับปลาฉลามน้ำลึก ซึ่งมันก็ไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่ กระทบระบบนิเวศ
อ๋อ ค่ะ กระทบฉลาม
ครับเอมิริสก็เลยอยากสร้างแหล่งผลิตที่มันยั่งยืนกว่า มีจริยธรรมกว่า แล้วก็ควบคุมคุณภาพได้ดีกว่าด้วย
แล้วเขาทำยังไงคะ
เขาก็ใช้วิธีคล้ายๆเดิมครับ คือใช้วิศวกรรมเมตาบอลิซึมปรับแต่งยีสต์แต่คราวนี้เป็นยีสต์ขนมปัง Saccharomyces cerevisiae ที่เราคุ้นเคยกันดี
ค่ะ ยีสต์ขนมปังค่ะ
ครับ ให้มันผลิตสารตั้งต้นตัวหนึ่งชื่อฟาร์นาซีน ขึ้นมาจากน้ำตาลอ้อย แล้วค่อยเอาฟาร์นาซีนเนี่ยไปผ่านกระบวนการทางเคมีต่อยอดอีกที ให้กลายเป็นสควาเลนที่บริสุทธิ์มากๆ
แสดงว่าความท้าทายหลักๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องต้นทุนการผลิตให้มันแข่งกับวิธีเดิมได้กับเรื่องคุณภาพที่ต้องเป๊ะมากๆสำหรับเครื่องสำอาง
ถูกต้องเลยครับ การแข่งขันเรื่องราคานี่สำคัญมาก ทำให้เอมิริสต้องพยายามปรับปรุงกระบวนการผลิตอยู่ตลอดเวลา ส่วนเรื่องการควบคุมคุณภาพหรือ QC เนี่ยก็เข้มงวดสุดๆสำหรับตลาดเครื่องสำอาง
ค่ะ
นอกจากนี้การจะเอาแพลตฟอร์มเทคโนโลยีนี้ไปต่อยอดผลิตสารตัวอื่นๆอีก มันก็มีความท้าทายแตกต่างกันไปอีกนะครับ
ฟังดูแล้วทั้ง 4 บริษัทนี้ถึงแม้จะมีโมเดลธุรกิจต่างกันไปเลยนะคะ มีทั้งแบบบริการดับผลิตภัณฑ์เนื้อจากพืช เทคโนโลยีวัคซีน หรือว่าส่วนผสมชีวภาพ
ครับผม
แต่ว่าแกนกลางเหมือนกันหมดเลย คือใช้หลักการชีววิทยาสังเคราะห์เนี่ยแหละ มาเปลี่ยนสิ่งที่ซับซ้อนในธรรมชาติ ให้เป็นกระบวนการทางวิศวกรรมที่เราควบคุมได้ คาดการณ์ได้ แล้วก็ขยายสเกลได้
ครับ แล้วทุกบริษัทก็ต้องเจอกับความท้าทายเฉพาะตัว ต้องฝ่าฟันไปให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎระเบียบ มาตรฐานการผลิต การตลาด การยอมรับจากผู้บริโภคหรือการแข่งขัน
ค่ะ ถึงจะนำนวัตกรรมออกมาสู่โลกภายนอกได้สำเร็จ
ครับผม
เป็นภาพรวมที่ชัดเจนมากเลยค่ะทำให้เกิดคำถามส่งท้ายนะคะว่า นอกเหนือจากอุตสาหกรรมที่เราคุยกันวันนี้ อย่างสุขภาพ อาหารหรือส่วนผสมต่างๆ แล้วเนี่ย มันจะมีปัญหาใหญ่ ๆ หรืออุตสาหกรรมอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่วิศวกรรมชีวภาพเนี่ยอาจจะเข้ามาพลิกโฉมได้ในอนาคตอันใกล้นี้
อืม นั่นสินะครับ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับผม